เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมท่านนะครับกลับเข้าสู่รายการ GWpunch ผมนายพานับและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมท่านนะครับกลับเข้าสู่เกม Minecraft Mod Showcase และในวันนี้นะฮะ ผมจะมารีวิว mod ที่ชื่อว่า Infernal Expansion Mod นะครับ จะเป็น mod อะไรกัน เราไปดูกันดีกว่าครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูในวิดีโอกันนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไปกดไลค์คลิปนี้ให้ทีแล้วกันนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกเลยนะครับ มันช่วยให้วิดีโอของเรานะครับออกสู่สาธารณะได้ดียิ่งขึ้นนะครับ YouTube เนี่ยเวลามันเห็นว่าช่องของผมนะครับมีไลค์ตรงคลิปวิดีโอนี้เยอะนะฮะ มันก็จะแนะนำวิดีโอนั้นๆนะครับออกสู่ด้านหน้าฟีดนะครับ น้องๆก็จะเห็นวิดีโอของผมง่ายขึ้นนะครับ ผมก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ โอ้โห มาสักใกล้เลยนะก็อย่าลืมไปกดไลค์กันให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ไหนๆอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ ก็ฝากกด subscribe ให้ทีแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดไม่ชอบช่องผมก็สามารถกด unsubscribe ไปได้ครับ เพราะว่ามันฟรีอยู่แล้วนะครับงั้นก็ขอให้สนุกกับวิดีโอนะครับ Let's go น้องๆเคยรู้สึกไหมครับว่า Nether เนี่ยเวลาเข้าไปแล้วนะครับ มันไม่ค่อยจะมีอะไรทำนะครับ แต่ผมก็ต้องยอมรับนะฮะว่าใน Nether Update เนี่ย Minecraft มันดูดีมากจริงๆนะครับในด้านของนรกนะฮะ ทั้ง monster ตัวใหม่ๆ แล้วก็ biome ใหม่ๆด้วย อันนี้เราก็ต้องยอมรับเลยนะครับ แต่ว่า mod นี้นะครับ Infernal Expansion นะฮะ จะมาเติมเต็ม Nether Update เข้าไปอีกนะครับ ทั้ง monster ตัวใหม่ๆ แล้วก็ biome ใหม่ๆ ที่เป็นแผนของ mod นี้ในอนาคตด้วยครับ โดยปัจจุบันนะครับ mod นี้เนี่ยเติมบล็อกใหม่ๆเข้ามาใน Minecraft นะครับ แล้วก็เติม monster นะฮะเข้ามา 5 ตัวใหม่ด้วย มีตั้งแต่เห็ดเพลิงตัวเล็กๆนะครับ ยาวไปจนถึง Basalt Giant นะฮะ หรือว่ายักษ์ที่เป็นหินบาซอลต์เลย ซึ่งตอนนี้นะครับ mod นี้เนี่ยยังอยู่ใน Release 1 นะครับ หรือว่า Release แรกนะฮะ นั่นหมายความว่ามันจะมีการอัปเดตมากเข้าไปอีกนะครับ ให้นึกถึง mod อย่างเช่น Alex Mobs นะครับ ที่จะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมก็อาจจะต้องรีวิว part 2นะครับ ถ้าเกิดว่ามันอัปเดตยิ่งใหญ่ครั้งต่อไป แต่เรามาดู part แรกกันก่อนเลยดีกว่านะว่ามี monster ประเภทไหนบ้าง ตัวแรกนะครับที่ผมจะพาน้องๆมารู้จักนะฮะ มันมีชื่อว่า Voline นะครับ Voline เนี่ยจะเกิดใน biome Nether ทั่วๆไปเลยนะครับ ก็คือ biome Netherrack นั่นเองนะฮะ ซึ่งตาม Minecraft เนี่ยเราเรียกว่า biome Nether Waste นะครับ Voline นะครับเป็น monster ตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กมากๆนะเกิดตั้งแต่ 1-3 ตัวนะครับ ก็คืออาจจะเกิดเดี่ยวหรือเกิดเป็นกลุ่มก็ได้นะครับ พวกมันนะฮะดุร้ายนะครับ แล้วก็มีเลือด 15 นะครับ การโจมตีเนี่ยโจมตีแค่1 damage เท่านั้นนะครับ โดยพวก Voline เหล่านี้นะฮะสามารถที่จะโจมตีได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจัดการมันได้เนี่ยมันก็จะ drop gold nugget ครับ ซึ่งวิธีการป้องกันตัวจากพวก Voline เหล่านี้นะครับมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกนะฮะก็คือพวกมันนะฮะชอบกิน magma cream มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราถือ magma cream อยู่นะครับ พวกมันเนี่ยก็จะเลิกโจมตีเรานะครับ แล้วก็ หันไปใจจดใจจ่อกับ magma cream ในมือเราแทนครับ แต่ต้องระวังกันด้วยนะครับ การโยน magma cream อันนี้ไปทางอื่นเนี่ยจะไม่ล่อมันไปในทางนั้นนะครับ เราจะต้องถือเอาไว้เท่านั้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากถือเอาไว้นะครับ มีอีกวิธีหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือการ craft Fire Resistant Potion นะครับ หรือว่ายากันไฟนั่นเอง เหตุผลก็เพราะว่ายากันไฟนะครับ มันทำมาจาก magma cream นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกโวไลน์ได้กลิ่นมันก็เลยชอบมากๆเลยครับ เอาไว้ล่อศัตรูได้ด้วยนะครับ ก็คือเวลาที่โวไลน์มันรุมเราเยอะๆเนี่ย เราสามารถปายาอันนี้นะครับไปที่ศัตรูของเราหรือว่าสิ่งมีชีวิตตัวอื่นๆนะเพื่อล่อโวไลน์ไปหาสิ่งมีชีวิตที่อาบไปด้วยยากันไฟได้นะครับ ถึงแม้พวกมันจะชอบ magma cream มากๆนะฮะ แต่พวกมันเนี่ยก็ไม่โจมตี magma slime นะครับ พวกมันเป็นศัตรูโดยธรรมชาติกันนะครับกับ piglin นะครับ จะบอกว่าเป็นศัตรูก็คงไม่ถูกนะครับ พวกมันกลัว piglin มาก พูดอย่างนี้น่าจะถูกกว่านะครับ ก็คือเวลาที่มี piglin อยู่ใกล้ๆมันเนี่ย มันก็จะแตกตื่นนะวิ่งไปทั่วแล้วก็พยายามวิ่งหนีจาก piglin ตัวนั้นครับ monster ตัวต่อไปนะครับสามารถพบพวกเขาได้ในป่า Crimson Forest ที่อยู่ลึกลงไปใน Nether นะฮะ โดยป่าแห่งนี้นะครับถูกปกครองนะครับไปด้วย Shroomloin นะครับ หรือจะพูดให้ถูกผมต้องบอกว่าถูกปกป้องมากกว่าเจ้าพวก Shroomloin พวกนี้นะครับเป็น monster เห็ดตัวเล็กๆนะครับที่มีจิตใจยิ่งใหญ่นะฮะพวกมันเนี่ยต้องการที่จะปกป้องป่าแห่งนี้นะครับโดยเกิดเฉพาะแค่ 1-3 ตัวเท่านั้นนะครับต่อ1กรุ๊ปโดยพวกมันนะฮะมีเลือดแค่ 10 แล้วก็โจมตีเบามากๆ แต่ว่าพวกมันเนี่ยมีวิธีการโจมตีนะครับที่พิเศษกว่าตัวอื่นๆ ก็คือการระเบิดตัวเองเหมือนกันกับ creeper นะครับแต่ว่าการระเบิดของพวกมันนะครับจะไม่ทำ damage นะครับเพียงแต่ว่ามันจะทิ้งฟองพิษเอาไว้นะครับซึ่งฟองพิษอันนี้นะฮะทำ damage 2 ต่อด้วยกันนะครับแล้วทำยังไงนะครับถึงจะไม่ไปกวนใจพวก monster เหล่านี้นะครับง่ายมากๆฮะเพียงแค่ไม่ไปโจมตีมันนะครับและไม่ทำร้ายป่า Crimson Forest นะครับคำว่าทำร้ายป่าในที่นี้นะฮะหมายถึงการทำลายบล็อกนะครับทุกบล็อกเลยนะฮะที่อยู่ในป่า Crimson Forest ต่อหน้า Shroomloin นะครับถ้าเกิดว่าเราทำเนี่ยพวกมันก็จะกรูกันเข้ามาแล้วก็ระเบิดตัวเองใส่เราฮะแต่ว่าบล็อกที่เจ้า Shroomloin นะครับอนุญาตให้เราทำลายได้เนี่ยมีแค่ 2 บล็อกเท่านั้นนะครับในป่าแห่งนี้นั่นก็คือ Crimson Nylium นะครับแล้วก็ Shroomlight นะฮะ monster ตัวต่อมาของเรานะครับสามารถเจอได้ใน Warp Forest นะครับพวกมันเนี่ยเป็นแมลงตัวจ้อยนะครับเป็นเหมือนกับด้วงนะฮะพวกมันชื่อว่า Warp Beetle นะครับเป็นญาติห่างๆมากๆเลยนะครับของ Enderman นะครับเพราะพวกมันเนี่ยมีความสามารถในการ teleport นะครับหรือว่าการ warp นะฮะเหมือนกันกับ Enderman เลยนะครับพวกมันมีเลือด 10 แล้วก็ไม่โจมตีมนุษย์นะครับอีกทั้งยัง passive ด้วยนะครับหมายความว่าต่อให้เราตีมันเนี่ยมันก็จะไม่ทำอะไรเรานะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราโจมตีพวกมันเนี่ยพวกมันก็จะ warp หนีนะครับเหมือนกับว่าพวกมันเป็น Enderman เลยและไม่เพียงเท่านั้นนะครับพวกมันเนี่ยยังสามารถถูกล่อลวงนะครับได้โดยการใช้ Crimson Fungus นะครับมันก็จะเดินตามเรานะครับ monster ตัวต่อไปของเรานะครับพบพวกเขาได้ใน Soul Sand Valley นะครับหรือว่า ทุ่ง Soul Sand นั่นเองนะฮะซึ่งในที่แห่งนี้นะครับจะเป็นที่อยู่ของ Embody โดยพวกมันนะฮะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดุร้ายนะครับจะโจมตีเรานะครับมีเลือด 15 นะครับตี 4 damage นะครับก็ค่อนข้างแรงพอสมควรนะฮะแต่ว่าพอเลือดมันแค่ 15 นะครับเลยจัดการค่อนข้างง่ายนะฮะพวก Piglins นะครับและแม้กระทั่ง Hoglins ที่ตัวใหญ่ๆเนี่ยก็ยังกลัวพวกมันเลยนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆพวกมันเนี่ยพวก Piglins กับ Hoglin จะวิ่งหนีนะครับพวกมันนะครับเป็นศัตรูโดยธรรมชาตินะครับกับพวก skeleton ด้วยนะครับในอนาคตนะครับก็อาจจะมี plan นะครับในการอัปเดตมันอีกครั้งหนึ่งนั่นหมายความว่าในอนาคตมันอาจจะปีนกำแพงได้นะครับเป็นสไปเดอร์แมนเลยแต่ monster ตัวต่อมาของเรานะครับพบพวกเขาได้ใน biome Basalt Delta ในนรกนะครับพวกมันก็คือ Basalt Giant นะฮะหรือว่ายักษ์หินบาซอลต์นั่นเองนะครับโดยพวกมันนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกได้ว่า neutral นะครับหรือว่าถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมันนะครับมันก็ไม่ทำอะไรเรานะฮะพวกเขานะครับมีเลือด 40 นะครับแล้วก็โจมตี 12 damage เลยนะครับหมายความว่าถ้าไม่ใส่ชุดเกราะอะไรเลยเนี่ยเขาตี 2 ทีเราก็ตายได้เลยนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับพวกเขามี knockback 2 นะครับหมายความว่าพวกเขาสามารถที่จะตีเรานะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยกระเด็นไปไกลมากๆเลยครับโดยพวกเขานะฮะสามารถสูงได้ตั้งแต่ 4 บล็อกนะครับจนไปถึงสูง 6 บล็อกเลย และพวกเขาเนี่ยมีศัตรูโดยธรรมชาตินะครับเป็นพวก Magma Cubes นะครับหรือว่า slime magma นั่นเองนะครับพวกเขาเนี่ยโจมตีโดยการใช้การเตะนะครับปัจจุบันนะฮะตอนนี้พวกเขายังไม่ drop อะไรทั้งนั้นนะฮะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยมีสิทธิ์ที่พวกเขาจะ drop Infernal Heart นะครับในอัปเดตต่อไปนะครับซึ่งหัวใจไฟเหล่านี้นะครับสามารถปลุกเอาพวก Basalt Giant นะครับหรือว่ายักษ์บาซอลต์เนี่ยมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเราได้ครับนอกจากนั้นนะครับ mod นี้เนี่ยเขายังมีแผนการนะครับว่าจะเติม biome เข้าไปอยู่ใน Nether ด้วยนะครับซึ่ง biome ตอนนี้นะครับที่เราทราบเนี่ยก็จะมี biome ที่เรียกว่า Glowstone Canyon นะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนานะฮะแล้วก็มันก็เลยได้ทำการเติมบล็อกเข้ามาก่อนนะครับซึ่งบล็อกที่น้องๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผมเอามาลองสร้างเป็นอนุสรณ์สถานอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมเอาบล็อกทุกอย่างใน mod นี้เนี่ยมาผสมกันนะครับให้กลายเป็นสิ่งก่อสร้างอันนี้นะไม่รู้เรียกว่าอะไรเหมือนกันเป็นเตาเผาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งไอ้พวกนี้นะครับประกอบไปด้วยพวก dim stone นะครับ glowstone นะครับซึ่งเป็น glowstone พิเศษนะครับก็สามารถนำมา craft ได้นะฮะแต่ว่าปัจจุบันนะยังไม่มีวิธีการเอามาใช้จริงนะครับเพราะว่า mod นี้มันยังไม่เสร็จนะครับก็จะเห็นว่ามันเป็นบล็อกที่สวยมากๆนะครับผมคิดว่ามันเป็นบล็อกที่แบบถูกใจมากๆนะครับสำหรับสีนะครับเพราะว่าผมชอบสีแนวนี้นะมันทองทองมันดูแพงอ่ะผมชอบจริงๆนะครับแล้วยิ่งใช้กับ shader เนี่ยโห แต่งบ้านได้สวยมากๆเลยครับ และนั่นนะครับก็เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้นะครับซึ่งน้องๆก็จะสังเกตได้นะครับว่า mod นี้นะฮะมันยังเป็น release แรกอยู่นะครับผมยังไม่นับว่าเป็น release แรกด้วยซ้ำนะครับผมนับว่ามันเป็นการปล่อย mod แบบว่า 0.5 มากกว่านะครับมันยังไม่เสร็จนะครับแต่เหตุผลที่ผมเอามารีวิวเนี่ยคือปกติเนี่ยผมจะรีวิว mod ที่มันเสร็จแล้วหรือว่าเสร็จไปกึ่งหนึ่งแล้วเท่านั้นนะครับแต่ว่า mod นี้เนี่ยผมกล้าพูดได้ว่ามันเพิ่งเริ่มเลยนะฮะแต่เหตุผลที่ผมเอามารีวิวเนี่ยเป็นเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะเสร็จอีกทีเมื่อไหร่นะครับแล้วผมเนี่ยอยากให้น้องๆนะครับรับ mod นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับจะได้จำกันเอาไว้ด้วยเวลาที่ผมเนี่ยทำอัปเดต mod ครั้งต่อไปนะครับเพราะมันเป็น mod ที่มีศักยภาพสูงมากๆนะครับน่าเอามาเล่นมากๆเลยนะผมคิดว่าน่าจะเป็น mod ที่เทียบได้กันกับ Alex Mobs เลยนะครับในมุมของ Nether นะครับหรือว่าการอัปเดตให้ Nether มันดีขึ้นนะครับและนั่นนะครับก็เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้ที่ผมมีเวลาให้นะครับยังไงนะครับก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากๆเลยนะครับที่ติดตามกันมานะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนทุกๆคลิปของผมนะครับยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะที่สำคัญแล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับแล้วคนที่กด subscribe แล้วนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใน mod review หรือว่าในคลิปหน้านะครับ and peace out.